ไก่ผู้พี่น้องเอ้ย ตัวเลยครับไก่ผู้น้อย โอ้เล็กอีหลีพี่น้องเอ้ย อืม อีตัวปูเนาะพี่น้อง ก็เป็นเบา เรียบร้อยครับ
ก็สวัสดี น้อง เอฟ ซี เบิดสุขูสุคนเนาะมื้อนี้ ปอนก็ตื่นแต่เช้าออกมาแต่บ้านครับ ออกมาฟังเสียง ไก่ป่าเนาะพี่น้องหนาวดังไฟเลยครับ เย็นจ่อยๆ เบิ่งเวลาเดี๋ยวนี้ก็ประมาณตีห้าครับ ตีห้าเนาะ ออกมาฟังเสียงไก่ขันครับ แล้วก็สิขึ้นภู ก้อนงายเนาะ เพื่อได้ไก่ มากก็เฮาจังพี่น้อง ก็ตื่นแต่เช้าครับ ขี่รถมาแต่บ้าน เดี๋ยวนี้อยู่ อยู่เที่ยงเนาะเที่ยงอยู่เที่ยงนาเดี๋ยวนะครับ มาฮอดก็มาดังไฟครับ ดังไฟ พอแต่ ขายหน้าจักหน่อยเนาะ ก็ฟังเสียง ฟังเสียงไก่ขัน ไม่มีเวลาครับพี่น้องเฮ็ดเวียก จะแจ้งกันหน่อยบ้านนี้ พาพี่พาน้องขึ้นไปครับขึ้นภูเนาะ บรรยากาศครับยามมื้อเช้าตื่นแต่เช้า หกโมงครึ่งแล้วครับพี่น้อง อยู่บ้านบ้านก็ยังมืดอยู่เนาะ ขี้ฟ้าก็ คือฝนที่ตกนี่พี่น้อง ครึ้มเนาะ ยามมื้อเช้า ไก่ก็เริ่มขันแล้วครับถึงภูเนาะ ไปครับ เดี๋ยวขึ้นไปแล้ว ย่างขึ้นไปเรื่อยๆฟังไปเรื่อยๆเนาะ เทื่อมันขันแล้วก็ ถ้าไปแจ้งกว่านี้มัน มันอาจสิ โดดขอนก่อนเนาะ ไปพี่น้อง เสียงไก่ขันเลยเนาะ ได้ยินบ่ ไก่ขันหลายตัวอยู่เนาะ ไปขันยามมื้อเช้าครับ ไปครับ
เคลียร์เข้ามาแล้วครับ ไปครับ ถึงแล้วพี่น้อง ไก่คู่นะฮะ ไปเนาะ ไก่ผู้พี่น้องเอ้ย เจอเลยครับไก่ผู้น้อย โอ้เล็กอีเลยพี่น้องเอ้ย อืม อีตุปูเนาะพี่น้อง กระเป็นเบา เรียบร้อยครับ หากินก่อนหงายเนาะพี่น้อง มันมัน โอ้แรกอีเลยหมุนอัน โอ้ ลงมาฮอดทาง พี่น้อง ทางที่ย่างไป เที่ยงไห้เที่ยงนาเนาะ มนปลาเราครับ ต้องย่าเต็มหัวนึง มาเนาะครับ ไปผู้น้อย ก็เบิ่งเวลาก็ประมาณ เดี๋ยวนี้เนาะสองโมงแล้วครับ แต่มันครึ้มสิเนาะ ที่ฟ้ามันครึ้มสิครับแต่ว่าก็ สวยเติบแล้ว ลงไปเที่ยงครับไปเนี่ยเข้าไปบ้าน หากินก้อนหงายเนาะ ไปครับ มานอยู่นี่ครับส้มกับคืนตะเดือกอยู่ ตื่นแต่ตีห้ามาตีห้าเนาะ ย่างไปเที่ยงครับ ไก่เตือบอยู่เนาะ พอแล้วครับ เที่ยงให้เที่ยงหนาวเนาะ เดี๋ยว เออสุดยอดเลยครับเนี่ย หนึ่งเต็ม ก้อนหงายห้าจ้ากินเนาะพี่น้อง เนี่ยครับ เป่าไว้ตัดบะหันได้แล้วครับ ใบแห้งหมดแล้ว ของเจ้าหรอกวะของเป่าอันอยู่พี่ นี่ครับ บอลอยู่นี่เนาะ ใต้ลงไปพุ่น สำหรับเช้านี้ก็ มา ให้เนาะพี่น้อง ฟังเสียงไก่ตะเซา ก็ มาเนะครับ ตัวนึงเนาะ ตัวมันคันบ่เข้าครับ ไก่ หลังเป็นบ่าวน้อยเนาะเอาเชียงเป่าเอาบักต่อยครับเป่าเอาเนาะ เป่าเอา ครับเอาเนาะลืมเราเอาลำโพงมานำครับ ลำโพงน้ำห้องมานำ นี่เนี่ยเดี๋ยวกำลังแล่มเนาะพี่น้อง เป็นเบา ตัวขันบ่เข้าครับเข้าก่อนเป็นเบาเข้าก่อน อ่อนจะได้ขอตัวกลับบ้านก่อนครับพี่น้อง เข้าไป แต่งของออกมาเฮ็ดเวียกนะครับ หากินก่อนหงายเนาะตื่นตั้งแต่ตีสี่ตีห้าครับออกมา มายืดเบื้องไห้เบื้องหน้าพร้อม ก็ได้อยากกินเข้าไปบ้านพร้อม บ่หาก็บ่ได้กินพี่น้อง หา ไก่ป่าเนาะมัน เป็นวิธี ชนบทบ้านเฮาเนาะมันก็บ่คือคนในเมืองหรอก มันก็คือว่านะครับตื่นแต่ดึก อ่า อยากยังกินเนาะบ่ใส่เบ็ดก็ยามมองบ่ใส่มองก็ขึ้นป่าครับหา กระรอกกระแตหาไก่ หาหมูครับตำมองใดเพิ่นมีหมูเนาะ นี่ครับ สำหรับคลิปนี้ ขอขอบคุณพี่น้องสำหรับการ รับชมเนาะพี่น้องเนาะ ฝากกดไลค์กดติดตามให้บ่าวนำแน่ เป็นกำลังใจให้บ่าวนำแน่เนาะพี่น้อง ไม่มีเวลาเฮ็ดคลิปครับ ยากเวียกช่วงนี้ครับกำลังคุมอ้อย สำหรับคลิปนี้ บ่าวอั๋นขอตัวกลับบ้านก่อนพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ